จ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน จ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้เราได้เจอกันแล้ว หลังจากที่พวกเราไม่ได้เจอกันมา10 วันหรือเปล่า คิดถึงไหม
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มลุงหน่อย
จุ๊บก่อน
หอมไหม
มาก คิดถึงมากไหม
คิดถึงไหม
คิดถึงพ่อไหม
แม่แม่
คิดถึงแม่ไหม
แม่
คิดถึงแม่ อีหล่าอยู่กับไผหนาวไหม
คิดถึงไหม
คิดถึงจังเลย น้องเพชร
อ่ะจุ๊บพ่อจุ๊บพ่อจุ๊บพ่อ
น้องเพชรมามา เดี๋ยวลุงวิทย์ถือนี่ให้หน่อย ต้องอุ้มสองคน
ป๊าจะไหวบ่
ว่าเรา มีลูกสองคน โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาจุ๊บก่อน นี่
อาชี
อาร์ตี้ คิดถึงไหม
ไ
น้องเพชรคิดถึงไหม
เพชร
เพชรคิดถึงไหม
เพชร แม่แม่แม่ แม่แม่
มามามา
จ้า
ย่าไหนย่าอยู่ไหน
ตัวนำ
ย่าอยู่ไหนย่าแตนอยู่ไหน
ไม่น้ำปน
ย่าแตนอยู่ไหน ย่าแตนอยู่ไหน ย่าแตนอยู่ไหน
อะไรโยมา
รดน้ำต้นไม้ ต้นไม้รดน้ำต้นไม้เอา ยิ้มสวยหน่อย ยิ้มสวยหน่อย ตาหวาน ตาหวานหน่อย
ไป
พลอยคนนี้พลอยไง
อุ้ยเด็กข้าว
หมก คิดถึงแม่ไหมคิดถึงแม่ไหม
ข้าว
คิดถึงแม่จ๋าเรียกแม่ก่อน เรียกแม่ก่อน แม่
ปากปาก
เอาเดี๋ยวพ่อจะส่งคลิปให้แม่
แม่
พ่อจะส่งคลิปให้แม่แม่จ๋าอยู่ไหนถามแม่ก่อน
โอ้ยแม่ค่ะ
เบิ้งพ่อสิอุ้มมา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  พ่อสิอุ้ม
แม่ถ่าย
แม่จ๋า
แม่ แม่จ๋า
แม่จ๋าอยู่ไหน
แม่
อยู่ไหน เอาพูดก่อนลูกแม่จ๋า แม่จ๋า เอาว่าแม่จ๋า
เอาไว้หนัก
คิดถึง
ไม่หนัก
คิดถึง
หนัก หนัก
โอ้แม่จ๋า
แม่จ๋า
คิดถึง เสียงค่อยๆไหมคิดถึง
หมอ
พ่อจะไปหาหมอ พ่อจะไปฉีดยา
นอน
เอากอดกอดกันกอดกัน กอดกัน กอดกัน กอดกันโอ้ ขั้นแขวกันขั้นแขว ขั้นแขวขั้นแขว ตึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงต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 ะลึงตึงตึง โอ้โอ้สิโตห่านนี่หมอลำ หมอลำนี่โตห่านแล้ว เออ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 เอากอดกันกอดกันกอดกันหน่อย โอ้ ขั้นแขวกัน ขั้นแขวยังไหน ขั้นแขวไหน ขั้นแขว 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 กอดกอดกันกอดกันกอดกัน เอากอดเอ้ยกอดรักกันรักกันจุ๊บจุ๊บบันนี่จุ๊บ จุ๊บ ลูกใครวะ
ไม่หนัก
คันแจ๋ว
แม่บอกแม่แอนอย่าอิจฉา เขาวันนี้เขาได้อยู่กับลูก อย่างนมใส่นม ถอด ใส่นมนมอยู่ไหน นมนม